เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Best o Tv นะครับ ในรายการที่คนทุกเพศทุกวัยดูได้นะครับ โอ้โห วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ เซิร์ฟเวอร์ วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมนะครับ มินิเกมอะไรก็เป็นมินิเกมอันนี้นะฮะ นี่ ไหนเมาส์หาย เอาเมาส์อยู่นี่ มินิเกมอันนี้เลยครับ นี่ ปึ๊บ อ่านไม่ออกนะครับ ผมจะให้ Siri แปลให้นะฮะ
Murder mystery.
เนี่ย
ฆาตกรรมลึกลับ
เป็นแมปคล้ายๆแบบ ฆาตกรนะครับ ไล่ฆ่าผู้บริสุทธิ์นะฮะ ซึ่งเราจะไม่รู้ว่าฆาตกรนี้เป็นใคร หรือว่ายังไงนะฮะ นี่ลูกแว่นขยาย คือฆาตกรคือต้องเนียนนะครับ อย่างหนึ่ง แล้ว ฝั่งผู้เอาชีวิตรอดจากฆาตกรนะครับ จะมีคนบางคนนะครับ ที่ถือธนูครับ เรียกว่าตำรวจแล้วกัน ถือธนูครับมาแบบ มาแบบฆ่าพวก ฆาตกรนะครับ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะ ธนูเนี่ย ธนูของตำรวจเนี่ย สามารถยิงเราตายได้ ถึงแม้เราจะไม่ใช่ฆาตกรก็ตาม คือแบบ สมมติตำรวจอะ เราเห็นเราอะ ทำอะไรมีพิรุธอะไรอย่างเงี้ย ตำรวจก็คือผู้เล่นนะฮะ ตำรวจที่เห็นเราทำอะไรที่มีพิรุธนะฮะ เขาก็จะแบบจะเล็งเราก่อนละ ซึ่งเราแบบเราไม่ใช่ใช่ไหม เราไม่ใช่ impostor ใช่ไหม เราไม่ใช่แบบฆาตกร สุดท้ายเขาก็ยิงใส่เรา เราก็ตาย เห็นไหม ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสนุกนะครับ ต้องดูดีๆนะครับว่าฆาตกรเนี่ยเป็นยังไงนะ หรือง่ายๆก็คือแบบอาจจะไปจ้าเอ๋ฆาตกรตอนที่ฆ่าคนพอดีนะครับ เราสามารถเอาธนูควักธนูมายิงได้เลยครับ ซึ่งธนูนี้จะมีเฉพาะคนที่เป็นตำรวจนะครับ คนที่มีธนู อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ก่อนนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็คลิกไปเลย เก็บ คลิกไปเลย เก็บ แบบเคยเล่น Among Us ไหมครับ อะไรประมาณนั้นแหละครับ จะมีแบบ อ่า คนแฝงร้ายครับ คนประสงค์ร้าย คนประสงค์ดีนะครับ แบบคนดีกับคนร้ายอย่างเงี้ยครับ แต่มันอยู่ปนกันอย่างเงี้ยครับ เราจะไม่รู้เลยว่า อ่า คนร้ายเขาจะเป็นยังไงนะฮะ เขาจะหลอกล่อเรามาฆ่าหรือว่าผ่าหมก แล้วก็ว่ากันไปนะครับ โอ้ ได้เกิดแล้ว เราต้องหาเพื่อนที่เชื่อใจ เพื่อนที่เชื่อใจสวัสดีเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม นี่ผมได้เป็นแบบ ไม่ใช่ผู้ร้ายนะ ไม่ใช่ impostor นะฮะ ไม่ใช่ฆาตกร แค่นั้นแหละ หรือว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็น อย่านะ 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 โอเค โอเค ไว้ใจได้ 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 ไป ไปไกลๆเลย ไปไกลเลย ชูชูชู เนี่ย คนถือธนูคือแบบ อ่า แน่นอนเลยไม่ใช่ว่า impostor นะ impostor เฉพาะเขาจะถือมีด แต่ว่าคนถือธนูก็น่าจะเป็นแบบพวก พวกฆ่า impostor อะไรเงี้ย มีสิทธิ์ฆ่าพวกเราตายได้ด้วยนะ คนเนี้ย อันตรายบอกเลย คนคนนี้ ถ้าเราแบบทำตัวแบบ ทำตัวเป็นที่สงสัยทั้งๆที่เราไม่ได้เป็น เช่นนี้ก็จะยิงเรา สวัสดี เฮ้ย นายต้อง ดูนะ ว่าเขาทำอะไรกัน เผื่อจึ๊กทีเดียวนายจะได้ยิงได้ไงเพื่อน เราตามคนที่เชื่อใจนะฮะ ผมเชื่อใจคนนี้มาก แล้วคนนี้ก็ระแวงผมมากเลย แล้วผมก็แหลกเป็นอะไรไม่รู้ สวัสดีนาย อย่าไปไหน รอด้วย อุ้ย มีคนเชื่อใจสามคน เอ๊ะ มันจะยิงกันทำไมวะ What อะไรอะ ทำไมตัวเล็กอะ ยิงกันทำไมอะ เฮ้ย มึงไม่ใช่ impostor มึงยิงกันทำไม หรือว่า impostor มันสามารถถือธนูของ ของคนที่ฆ่าได้ แบบเนียนเนียนอะไรงี้อะ อะไรเนี่ย ทำไมเป็นตัวจิ๋วอะ น่ารัก เอ๊ะ ขอดูสถานการณ์หน่อยดิ แม่งใครฆ่ากูตายสัตว์ ตายแบบไม่รู้สาเหตุ ยิงมั่วเปล่าวะ แค่นี้ยิงมั่วแน่เลยอะ เล่นไม่เป็น คนเล่นไม่เป็นยิงมั่วครับท่านผู้ชม โถ่เอ้ย แกเป็นผีเลยเนี่ย เนี่ย เป็นผีเลยนี่ โอ้ย เฮ้ย เสือนายอย่าเข้าไป นายจะโดนยิงตาย มันเล็ง มันเล็งนายอยู่ ทีนี้เล่นไม่เป็น นั่นไง เจอตัวร้ายแล้ว หนีไปไหน อีตัวร้าย มันแอบอยู่หลังเราเมื่อกี้นี่เอง เชื่อนี่ เนียนชิบหายเลยมึงอ่ะ ทำไมมึงเนียนขนาดนี้ อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ บินบินตามแม่ง จะไปไหน วิญญาณตามติด ชีวิตสิบล้อ มาดิ มาดิ วิญญาณตามติดอะตอนเนี้ย เอ๊ะ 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 นั่นไง นั่นไง นี่ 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 เออ เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว นี่ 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 นี่จะเล่นอยู่เนาะ <laughs> ชิเก้น <laughs> โน ไปเนียนอยู่ไกลๆก่อนนะครับ ขออยู่สันโดษ เพราะว่า เราอาจจะ เฮ้ย เฮ้ย น้อง ขอไปเก็บเหรียญก่อน มา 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 โอ้โห อยู่เต็มเลย เฮ้ย เป็นเปล่านะเราอะ เป็นหรือเปล่าเราอะ เป็นหรือเปล่าอะ ทำไมมันตายวะ ทำไมมันตายวะ เฮ้ย ทำไมมันตายวะ ใครไม่ฆ่ามันตาย เฮ้ย ไม่จริง เมื่อกี้ตายต่อหน้าต่อตาเลย ไม่ได้ละ ใคร เฮ้ย ใครตาย แล้วเหรียญเราไปทำอะไรได้อะ เดี๋ยวขอดูหน่อย เหรียญทำอะไรไม่ได้ โอ้ เจอกันแล้ว เลเวลสอง อยู่ด้วย ทำไมมาออกกันอยู่ตรงนี้ คนใดคนหนึ่งเป็นนะมึงเรียบร้อย เฮ้ยสวัสดีจ้า น่ารักจังเลย ใครอะ เฮ้ยให้หัวใจ เอ๊ะ ไอสัตว์แม่ง กระโดดมาเอาเลย กระโดดมาจ้วงเลยเมื่อกี้ เกิน โอ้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 เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ โอ้โน โอ้โน แม่งจะตายไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ ก่อนเนียนก่อน มันมีคนเป็นนะเป็นผู้หญิง มันเป็นผู้หญิง ขอเนียนก่อนแล้วกัน เนี่ยตายสองศพเลยเนี่ย แกล้งเป็นแบบ บายบายบาย ทำงงทำงงเป็นสงสัย คุณย่ามึงคิดว่ามึงเนียนมากไหมวะโอ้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  ให้เกียรติ แง่ เออ แม่งแตกคู่เลย เฮ้ย แตกคู่เลยเหรอ โอ้ยเชี่ยนี่อีกแล้ว แม่ง ถึงจะไม่ใช่ Dream ก็ ก็ก็ก็ skin skin เท่ดีอะ Dream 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 Dreamer ไง ดีม ดีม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 ไง ดีมเราเป็นเพื่อนกัน มาไหม เป็นเพื่อนกันดีมเราเป็นเพื่อนกัน เอาหน้ากากของใครมาใส่ดรีมเพื่อน ไม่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 ทำอะไรมึงละไม่กูไม่ทำอะไรมึงหรอกยังมองมองมันมามองดูอยู่ เฮ้ย โอ้เนียน เฮ้ยอย่าเฮ้ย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 จุกจุกจุก อย่ากูไม่เกี่ยวกูไม่ใช่ กูไม่ใช่ถ้ากูใช่กูคงฆ่ามึงแล้วไอ้สัตว์เนี่ย โอ้ แม่ง เฮ้ย โอเค ไปเลยไปเลยไปเลยไปชู ชู มึงอยากฆ่ากูนะแล้วมึงเป็นอะ สุดท้ายแม่งก็เป็น เฮ้ย มึงเอ้ย เป็นตัวร้าย ไอ้เหี้ยไอ้ร้าย อีมึงเนียนเหลือเกิน อืม อืมอืม ลาดลาด ลาดลาดลาด เอาล่ะและนั่นคือที่ปิดคลิปของเรา เฮ้ย แล้วนายขึ้นมาทำไมมันบัลลังก์เรา โอเคผมปิดคลิปตรงนี้แล้วกัน สำหรับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะฮะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเฮ้ย คิดละแค้นแค้นแค้นฆาตกรตัวเมื่อกี้ แค้นจริงๆนะฮะเมื่อกี้โอ้โห เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมส่งใจผู้รักเธอ